สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพารา วันนี้พบหนุ่มบ้านนากันอีกแล้วครับ วันนี้ก็เช่นเคยผมก็จะมารายงานราคายางพาราประจำวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั่นเองครับ สำหรับวันนี้นั้นราคายางพาราก็ตกลงไปนั่นเองครับ บางชนิดก็ยังทรงตัวอยู่กับที่มา สอง วันแล้ว และก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ฝนก็ตกราคายางก็ตกนั่นเองครับ ส่วนสาเหตุที่จะทำให้ราคายางพาราลดลงหรือเพิ่มขึ้นนั้นก็ขึ้นอยู่กับเจ็ดสาเหตุหลักนี้ด้วยกันนะครับ หนึ่ง ก็คือสภาพของอากาศ สอง การใช้ยาง สาม เศรษฐกิจโลก สี่ อัตราการแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศ ห้า ราคาน้ำมันตลาดโลก หก การเก็งกำไร และ เจ็ด ข่าวสารต่างๆนั่นเองครับเราก็จะมาเริ่มดูกันที่ราคาน้ำยางสดหน้าโรงงานวันนี้ หกสิบสองบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ ราคาวันนี้ยังทรงตัวเหมือนกับเมื่อวานนะครับ ราคาท้องถิ่นนั้น ห้าสิบเก้าบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์ ยางแผ่นรมควันชั้นสาม เจ็ดสิบ บาท วันนี้ก็ยังทรงตัวเหมือนกับเมื่อวาน ราคาท้องถิ่น หกสิบเจ็ด บาท ยางแผ่นดิบคุณภาพดี วันนี้ หกสิบเจ็ด บาท วันนี้ปรับตัวลดลงอีก หนึ่ง บาท ราคาท้องถิ่นนั้น หกสิบสี่ บาท ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หกสิบเอ็ด บาท ห้าสิบ สตางค์ ราคายังทรงตัวเหมือนเมื่อวาน ราคาท้องถิ่น ห้าสิบแปด บาท ห้าสิบ สตางค์ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยางสด สามสิบ บาท เจ็ดสิบสาม สตางค์ ราคายังทรงตัว ราคาท้องถิ่น ยี่สิบเจ็ด บาท เจ็ดสิบสาม สตางค์ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยางพักชั่วโมง สามสิบสาม บาท แปดสิบ สตางค์ ราคายังทรงตัว ราคาท้องถิ่น สามสิบ บาท แปดสิบ สตางค์ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยางค้างคืน สี่สิบสอง บาท สาม สตางค์ ราคาก็ยังทรงตัว ราคาท้องถิ่น สามสิบเก้า บาท สาม สตางค์ และยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ วันนี้ สี่สิบสาม บาท ห้า สตางค์ ราคาก็ยังทรงตัวเหมือนเมื่อวาน ราคาท้องถิ่น สี่สิบ บาท ห้า สตางค์ นั่นเองครับ ตรงนี้เป็นของราคาการซื้อขายที่ตลาดกลางจังหวัดสงขลานั่นเองครับ ส่วนราคาท้องถิ่นนั้นในแต่ละท้องถิ่นแต่ละพื้นที่ราคาการซื้อการขายจะแตกต่างกันออกไปในแต่ละพื้นที่ตามแต่ละสภาพอากาศของแต่ละแห่งละหนและการเดินทางนั่นเองครับว่าจะซื้อได้ไม่เท่ากันนั่นเองครับ ปรับลดลงหรือเพิ่มขึ้นก็ไม่เกิน สาม บาทนั่นเองครับ สุดท้ายนี้ผมก็จะพาไปดูการซื้อขายยางพาราของต่างประเทศกันเลยนะครับว่าตลาดยางชนิดไหนตลาดไหนราคามีการปรับตัวลดลงหรือเพิ่มขึ้นอย่างไรพี่น้องก็รับชมตามตารางนี้เลยนะครับ